และบัดนี้น้องบ่ของึดงอพวกเจ้าพ่อทั้งหลายพวกมีลายมีลิงยิงพยองพน้องเต้น เก่งทางกินทางเล่นนอนเว้นจนเอ็นหนาวกลางคืนเป็นอีเห็นกลางเว้นเป็นนกเขาเป็นเล่าบ่อยากกาย พากันย่างไล่ไล่น้ำบ่อาบเป็นเดือนเหมือนนางคนหิวโซ ว่าแต่โตดีแท้ พ่อแม่สอนบ่มีได้เพิ่นอยากให้บัวเรียนเดือนนั้นจังขอให้ว่า แล้วเว้าเรื่องเล่าเรื่องสาให้เอามา ถ้าแม่ เอามาแก่แม่นก่อนงาน หลายปีไม่มีที่ดอกเจ้ามีแต่มาหาเมาบ่เคยเบ้าเรื่องงาน พ่อแม่เพิ่นอยากให้จักสารให้เข็ดให้คานปานหัวของโต วันหนึ่งไปไถนาก่อนไก่เอาควายเข้าไถเสียงไหลโบโบ ควายเต้นเป็นแต่เพิ่นโมโห เป็นให้ตลอดหนุ่มจิโกบ้านนา สิ้นปีต้องมีข่าวบ่อยๆผู้บ่าวสำน้อยเมืองคุมภาวา แม่บอกให้ไปตายซ้ำซา ที่ข้านดำนานอนให้มาเลียคางฟังเอาไว้แซวไปคือว่าฟังเอาไว้แซวไปคือว่าหนุ่มบ้านนาเพิ่นคานปาดนั่นตัวแม่ พ่อแม่ใส่บานไหลหัวควายนั่นเป็นสวยแปรแผ่นเกียดเอ็นข้างพื้นดำปัน ถ้ากายไปทานงานบ่เก็บบ่สร้างเดียวอ่างแต่มูลบุญบ้านใดเพิ่นนั้นไปบ่เว้นเป็นแต่หาปวนม้วนกอกจากขยาวยาวต่อไปแดงเมา อย่าเมากอกเข้าแฟนอายว่าแม่นไฟฉายกอกจะอายสละบอ ควรคนควรแล้วนอปันพ่อไอเสียเหือปนวิ่งมา เวลากินข้าวจำปนปันมวยสากลจริงแคมแปดสามบังซานันปันบังข้าวหลามสดน้ำแกงปลาปานสานางกาเอ่ยเคยเป็นแล้วจังหาแซวพวกนุ่มเคยเป็นแล้วจังหาแซวพวกนุ่มซุ้มผู้บ่าวจีนหาดให้ไทยบ้านเพิ่นเห็น เบาเรื่องเล่นดีดดองบ้องไว้บอกให้ไปดำหน้าแต่แก้ขายามเศร้าส่วนกินเหล้ารีบเพื่อนกะแลนนอนปันบาเสียวแบนดีแน่นใจกระดานยางเลาะบ้านปานว่าเป็นยามกันบ่ถึงตีสามกะบ่นอนปานนั้น นอนฝันเอาเด้อเมียบักลาพ่อแม่พ่อหาให้มึงดอกเรื่องเมีย เพิ่นเกียดไปเตะกงดังเตียเจ็ดจากใครเมียไปเตะถ้วยเตะจานพ่อแม่ว่าสิหาให้ดอกเสียงกันหัวออกดังก้องกังวานลิดูสิไปมาเข้าสารเมื่อใดวันงานของคอยละอีแม่เอาสะแม่เอาสาเด้อแม่แม่ เอาสะแม่เอาสาเด้อแม่แม่แม่กระตบเขาแต่หูเขาลัดกัน ข้าเฮานี่นั้นจะขวกหมูเอ็มทูหอบไปตบกกหูผู้วาวนอนเว้นดู